โอมชานติ วันนี้วันที่ 22 เดือนพฤศจิกายน ปี 2023 เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่านี่เป็นต้นไม้ใหม่ของลูกบรามิน ลูกจะต้องดูแลให้ดีแล้วทำมันให้เติบโต เพราะนกกระจอกจะรับประทานต้นไม้ใหม่ๆ คำถามของเมอรีในวันนี้ ทำไมใบไม้ใหม่ที่ปรากฏออกมาบนต้นไม้ของบรามินเหี่ยวเฉา อะไรคือเหตุผลและอะไรคือการแก้ไข คำตอบเมื่อดวงญาณไม่เข้าใจความลับที่เต็มไปด้วยความมหัศจรรย์ของความรู้ที่พ่ออธิบาย พวกเขามีความสงสัยอยู่ในจิตใจของเขา นี่แหละทำไมใบไม้ใหม่ๆเหี่ยวเฉาและพวกเขาก็หยุดศึกษาเล่าเรียน ลูกที่ฉลาดมากๆนั้นจำเป็นที่จะอธิบายให้กับพวกเขาฟัง ถ้าลูกมีความสงสัยเกี่ยวกับสิ่งใด ให้ถามซีเนียร์ ถ้าลูกยังไม่ได้รับคำตอบ ลูกสามารถถามพ่อได้ โอ้ผู้เป็นที่รักจงมาและพบปะกับเรา สาระของคุณธรรมเพื่อการปฏิบัติในวันนี้ จุดแรก ลูกได้รับลอตเตอรี่ของความสุขอันไม่มีขีดจำกัดในเวลาแห่งความทุกข์นี้ ให้มีความรักที่แท้จริงต่อพ่อผู้เดียว จดจำท่านและคงอยู่อย่างมีความสุขตลอดเวลา จุดที่สองจงมาเป็นผู้ที่ไร้ตัวตน และไร้ความหยิ่งทะนงเหมือนกับบัพดาดา ให้มีความกล้าหาญและพิชิตกิเลส จงรับอาณาจักรของลูก ด้วยพลังโยคะของลูก พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกจงเป็นคามาโยคีผู้ให้ประสบการณ์ของบุคลิกภาพทางจิตวิญญาณ โดยการคงอยู่อย่างมั่นคงในสภาพที่เต็มไปด้วยพลังในขณะที่อยู่ในการกระทำ ขอให้ลูกนั้นจงมาเป็นคามาโยคี ผู้ที่ให้ประสบการณ์ของบุคลิกภาพทางจิตวิญญาณ โดยการคงอยู่อย่างมั่นคงในสภาพที่เต็มไปด้วยพลังในขณะที่อยู่ในการกระทำ ลูกๆไม่ใช่เป็นเพียงแค่เป็นคนงาน แต่ลูกนั้นคือคามาโยคี แล้วลูกก็แสดงทุกการกระทำในขณะที่อยู่อย่างโยกยุก ให้ทุกๆคนมีประสบการณ์จากลูกว่าในขณะที่กำลังทำงานด้วยมือของลูก ลูกสามารถ อยู่ในสภาพที่เต็มไปด้วยพลังของลูกได้ ในขณะที่ลูกเคลื่อนไหวไปในหนทางธรรมดาธรรมดาหรือเพียงแค่ยืนอยู่ที่ใด ให้บุคลิกภาพทางจิตวิญญาณได้รับประสบการณ์จากที่ไกลๆ ดังเช่นที่บุคลิกภาพทางโลกโลกดึงดูด ในทำนองเดียวกันบุคลิกภาพทางจิตวิญญาณของลูก บุคลิกภาพของความบริสุทธิ์ บุคลิกภาพของดวงญาณญาณีและโยคีนั้น ก็จะดึงดูดคนอื่นๆได้โดยอัตโนมัติ คติพจน์ในวันนี้ ผู้ที่เดินไปในหนทางที่ถูกต้องและแสดงให้ทุกคนเห็นหนทางที่ถูกต้องนั้น คือประภาคารแสงที่แท้จริง ผู้ที่ เดินไป ในหนทางที่ถูกต้องและแสดงให้ทุกคนเห็นหนทางที่ถูกต้อง คือประภาคารแสงที่แท้จริง อัจฉะ โอมชานติ